สวัสดีค่ะเจอกับช่องอิงค์ channel เช่นเคยฮู้วันนี้จะมาสอนหาปากกาค่ะ อืม เดี๋ยววันนี้เราไปที่โรงงานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ให้เราเข้าไปตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปที่นี่ค่ะ นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ให้เราไปตรงนู้น ไปกันเลย ให้เราอยู่ตรงนี้นะ แล้วเราก็รีบปีนขึ้นไป ทำตามได้เลยนะ ไม่ยาก ยากนิดนึงนะคะ ยากมากมากเลย ตรงนี้แหละจะยากเลย ว้าย เราเรามาได้ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะ ว้าว สวยไหมคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน ว้าว สวยมากๆเลย ไปอันอื่นกัน วับมาแล้ว อันต่อไปไปที่ขนมหวาน ไปที่ขนมหวานกัน ไม่ใช่สิ ไปผิดทาง ต่อไปก็จะไปปากกาข้างใน เราจะต้องเข้าไปทางนี้นะ นี่หลังจากนั้นเราก็หาทาง มันอันสุดท้ายต้องกระโดดนะ นี่ อันสุดท้ายกระโดดซะ ที่ นี่ไง ปากกา ต่อไป เรา เราออกเหมือนทาง เราออกทางเดิม เราออกทางเดิมเลยนะทุกคน อันสุดท้าย มีอันสุดท้ายสิเราจะหาเยอะๆกันเลย อันต่อไป ไม่ใช่สิ อยู่ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปเลย อยู่ในสวนขนมหวาน นี่อยู่ในนี้ Lollipop Marker อันไหนอ่านได้พี่ก็จะอ่าน อันไหนอ่านไม่ได้ก็ไม่อ่านนะ ต่อไป ตรงนี้มีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ขอแนะนำไม่ใช้สไลเดอร์นะ เราจะต้องย้ายตัวลงไป เออชิรุโอเค มันมี marker ตรงนั้นทุกคนก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องสอน แต่เนี้ยแหละ เราต้องกระโดดขึ้นไป มันเป็นบันได แล้วก็จะได้ marker อันนี้ เดี๋ยวเราลงไปกัน วู้ อีกอันหนึ่งก็อยู่ในนั้น ไปกัน อย่าตกนะ แต่อีกอันหนึ่งอยู่ในนั้น ค่อยมาหา เพราะมันง่ายมากๆ ต่อไป อันนี้อาจจะไม่ค่อยธรรมดา มันแรงมาก นี่ ทุกคนเห็นหลุมอันนั้นไหม เราจะสอนหาปากกาในนั้นแหละ นี่เลย ทุกคนจำสีไว้ให้ด้วยนะว่าแดงเขียวน้ำเงินเหลือง แดงเขียวน้ำเงินเหลืองนะ กดเข้าไปเลย กดเลย เหลืออีกสองอันนะคะ นี่ไงกดเลย สีสุดท้ายเหลือสีเหลือง สีเหลืองอยู่ข้างบนค่ะ ไปกัน ประตูน่าจะใกล้เปิดแล้วนะ นี่อยู่ข้างนอก เดี๋ยว กดเข้าไปแล้ว นั่นไง ประตูเปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทางนี้นะคะ ขอแนะนำห้ามลงตรงนี้นะ มันจะตายทันที นี่ แล้วก็หล่นลงไป ระวังนะ เดี๋ยวเราร่วงลงไปแล้วเดินใหม่ นี่ก็จะเป็น marker อันต่อไปที่เราช่วย อันต่อไปไปที่จุด save เลย อันต่อไปนั้นจะเป็น จะเป็นนู่นเลย อันสุดท้าย จะเป็นอันสุดท้ายของวันนี้นะจ๊ะ แล้วก็ค่อยดูคลิปใหม่ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไป มันมี marker ตัวนี้ซ่อนอยู่ เก็บด้วยนะ ทุกคนทางอันเนี้ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีอันนั้นอะ มันต้องหล่นมันต้องหล่นในไอ้ปุ่มแดงอันนั้นแล้วก็ไปวัดตรงนั้นแน่ๆค่ะทุกคน แต่พี่ยังไม่เคยได้เลยอะไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเออแต่ไปทำไมแล้ว มันมีใต้ล่างอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ยแต่ค่อยมาเถอะทุกคนมันตกแล้วมันต้องเดินมันต้องเดินมาใหม่อะเนาะ เอ้ย ปีนบันได ใครเขาปีนบันไดยากขนาดนี้ แต่ไปตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมันจะตกให้ไปตรงนี้ค่ะ นี่มันจะเป็นบันไดแบบยากๆนะ จุ๊บ นี่เป็นบันไดล่องหน นี่ใช้ติดกำแพงเลยดิเฮ้ย มันมีสองทางเลือก ขอแนะนำให้ไปตรงนี้ค่ะระวังหล่นนะ นี่เราก็จะสามารถได้ปากกานี้มันยังมีบันไดล่องหนอีกนะเราก็จะกระโดดลงไป หล่น มันต้องใช้วิธีย้อยอีกแล้วเหรอ มันต้องใช้วิธีย้อยอีกแล้วเหรอ อืม เราต้องเราเดี๋ยวเรามาลองใช้วิธีย้อยก็ได้ทุกคน ใช้วิธีย้อยไป อ๋อเราต้องเหยียบหัวตัวนี้แล้วเราไม่ต้องใช้ชิปล็อกไม่งั้นเดี๋ยวมันตกก็จะ เย้ ขึ้นมาแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าต้นนี้มันไม่เหมือนเพื่อนแล้วมันมีอะไรด้วยนี่ มันมีบอก นี่ เราก็จะเราอย่าไปอ่านเราจะต้องขึ้นไป นะ ทุกคนเห็นใช่ไหมล่ะว่ามันมีบันไดอยู่ทุกคนกระโดดลงไปอือ มันเป็นเสียวการตกมากมาก พอเราขึ้นมาแล้ว แล้วก็ทำให้มันห้ามตกอะ ตกนี่เสียว เน่ปากกา ปากกาเนี้ยคล้ายๆ L O L นะทุกคนว่าไหมอืมต่อไปฮู้ตก ต่อไปที่เราพูดกันเนี่ยแหละค่ะแด่ หลุม หลุมตกค่ะ มันต้องใช้วิธีย้อยนะ ทุกคนอย่าลืมนะใช้วิธีย้อย ย้อยตัวลงมา ถ้าในชีวิตจริงพี่ไม่ทำหรอก นี่นี่นี่ เย่นี่จะเป็นปากกานะฮะ อันนี้มันซูมเข้าไปนะ มันจะเป็นปากกาทุกคน เฮ้ย ไปจบคลิปตรงนี้ดีกว่า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สามารถหาปากกาตอนที่พี่บอกได้นะ จะมีหา อี พี สองอีก อุ้ย อี พี สาม สี่ อี พี อันนี้ อี พี สอง ทั้งนั้นคอยติดตามนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ อี พี สามนะ